ต้องขอบคุณพี่เอ็กเจแซดเดเนียลนะครับ เป็นผู้ผลิตหนูคุณภาพดีราคาถูกนะครับ ราคาประหยัดให้ผมมาใช้ครับผมนี่
นี่ครับ กระมง กับหนูนะเอ็กซ์นะครับผ่านแล้วครับ นั่นมาแล้วครับผมสวยผลงานหนูนะครับนี่ ใช้ดูสวยทั้งนั้นเลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมมีแผนจะไปตีหนูนะครับ ต้องขอบคุณพี่เอ็กเจแซดเดเนียลนะครับ เป็นผู้ผลิตหนูคุณภาพดีราคาถูกนะครับ ราคาประหยัดให้ผมมาใช้ครับผมนี่ เดี๋ยววันนี้ผมจะออกไปกับไตฟิตนะครับ
ไปเอาสีอะไรเอาไปเลยหนึ่งถุง ของพี่เอ็กซ์เอาเหลือเอาไงนี่ก็เอาไปตัวไงเนี่ยเอาเหลือเอาสีอะไร
กินหนังเบที่ข้าวก็ได้
เอาจอไปนาน นี่หางหนูพี่เอ็กซ์นะครับ ให้ไต่ฟิตเราไว้ ผ่าน โอ้กัดดูแล้วครับผม ดูแล้วไต่พามาหลอนแล้ว กันแล้วอยู่บนนี้นั่นพี่ ป่าเลยอะ กระมง มาแล้วครับ ตัวแรกกับการตีหนู นี่ครับผม นี่ครับ กระมง กับหนูนะเอ็กซ์นะครับผ่านแล้วครับ กัดเต็มตะขอเลยครับผม เอา โคนติดไม่ถึง กัดแล้วไต่โดนแล้วครับ นู่น ไต่โดนครับผม ตัวเยอะมานาน พุ่งเดี๋ยวเดียวเนี่ยนะ เดี๋ยวโกแบตที่มดอ่ะ พอเนี่ยเลยนั่นเนี่ยถูหม้อได้แต่เดียวอย่างว่านั่นเนี่ย นู่นปั่นกลมแล้ว <laughs> อ๋อใจนั้นเนี่ยโอ้ใจมาแล้วครับ ผมนั่นนะครับ วันนี้สวยวันนี้เลย เอาขึ้นนี่เลยอย่าคล้องนะ คล้องเลย โจดี <laughs> เอาแล้ว กัดเนี่ย บอลลงใจหินเหมือนกันเลยใช่ไหม มันอยู่กลางหินเลยสายโดนครับ ตีลงบนหินครับนุ่นมาแล้ว ออกจากหินนี่ปลากัดเลยนะครับ อะไรอ่ะ มองไว้ได้แล้ว ใส่สวย อยู่บนหิน เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็น30เลย เอากดตีลงบนหินแล้วฟิต มันไม่นานมันนักเดี๋ยวก็ลองเปลี่ยนเป็น30เลยเดี๋ยว กัดกัดนี่กัดแล้วครับ พอเลยหินนี่กัดเลยนะครับผม โอ้มองมาแล้ว นี่ครับ มาอีกตัวแล้ว สีขนสีขน
ไเราเริ่มตกหมึกแล้วครับตอนนี้ <laughs> ลมแรงมากครับวันนี้ค่อนข้างจะตกยากนะครับ ตอนนี้5 โมงนะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนแนวดูครับจะได้ไม่เสียเวลาครับผม นั่นเอาแล้วไต จะแก๊สแล้ว5 โมงครับตอนนี้ต้องเปลี่ยนวิธีการแล้วนะครับตีหนูนี่ได้มา4 ตัวครับผมไตผมตกหมึกแล้วครับผมนี่ยังไม่รู้ครับจะลองตกเหยื่อสดดูหรือว่าตกหมึกหรือว่าแคสเดี๋ยวต้องลองดูนะครับ
5:10ครับ ตกหมึกปลาไม่กินครับผมตีหนูได้มา4 ตัวครับ เราต้องพลิกแพลงสถานการณ์แล้วครับ เดี๋ยวผมจะตกเหยื่อสดนะครับ เอาปลาตัวเล็กนี่แหละครับนี่ไม่มีเหยื่อเอาปลานี่แหละครับทำเหยื่อ เราจะต้องหาปลาครับมา เราจะไม่กลับบ้านมือเปล่า ลองดูกันครับ เราจะต้องพาปลากลับบ้านสิตาย มาครับนี่ใช้สายหน้ายาวๆนะครับแล้วก็ผูกตะกั่วเล็กนิดนึงครับเพราะตรงนี้เป็นลานหินทั้งนั้นนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันเกี่ยวได้นะครับ มาครับพลิกแพลงครับผม ฟูงนั้นมันเป็นสีเขียวๆเหมือนดอกไม้หรือเรื่องปลาฟูงนะ โอ้มันอะไร อะไรนี่ปลาจวด จวดฮะ มันเรื่อง โอ้ นี่ มันเหลืองตัวสวยครับ นี่ครับผม ตัวสวยเลย นี่ครับ มาแล้ว ย้ายหมายครับย้ายจุดครับ เอา โอ้โดน เรียสายพันธุ์ด้วยสายโดนแล้วครับ สายโดนครับโอ้ตามมาเป็นฟูกเลยนั่น ต้องใส่พอแล้วพี่นะ ต้องใส่พอแล้ว โอ้ตัวสวยครับตัวนี้ของไต นั่นมาแล้วครับผมสวย สวย ตาแดงนะ เอาโดนโดนโดนครับผมโดน โดนแล้ว โอ้มีสายครับผม สวยครับนี่ ครับ ตัวสวยเลยครับ ถูกมอไหม จะดาวไหม ฝั่งไหนนี่ ฝั่งนี้เหรอเนี่ยคือนี่ หยิกอยู่ เอาแล้วโดนสายโดน อยู่ตรงนู้นนะครับ สายโดนแล้วครับ โอ้ตัวช่วยเลย พอนได้แล้ว พอนได้แล้วพี่นะ ตอนนี้อยู่ไทยเรือนี่ฟิตคืนด้วย ใช่ไหม โดนแล้ว สายโดนอีกแล้ว ก็ต้องตีไปตรงหน้านู่น สายผมโดนสองแล้วครับ ผมต้องตีไปที่ไตครับ โอ้ ไม่กัดอ่ะ เอาแล้วโดนแล้ว ได้ผม สบายแล้วงานนี้ โปรตีปรู้อันนี้ ตัวไม่ใหญ่อะแต่เดี๋ยวตัวใหญ่ดิ สาย3เรา0ทำไมถึงหินไม่กินมันอยู่ถึงหินเลย โอ้ โดนครับผม เอาลุดตัวใหญ่พี่นะ ลุดครับตัวนี้ตัวใหญ่ครับผม หลุดหรือขาด หลุดตัวใหญ่พี่นะ ไหนอะ ขึ้นที่นะ มันอยู่ตรงข้างนี้ โดนครับผม โดนนี่ฟิตตรงนี้ ตรงหน้าฟิตเลย โดนแล้ว โอ้ ครับ โดนไหม โดน มันอยู่ตรงนั้นเลยเดี๋ยว ตัวที่รู้นั่นตัวนั้นมีไส้เลย6:30ครับผมกลับบ้านแล้วครับวันนี้กับผลงานหนูพอได้แกงอยู่ครับนี่ครับผม นี่ ผลงานหนูนะครับนี่ ใช้สวยๆทั้งนั้นเลยครับไปก่อนครับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ สายพิษเรายิ้มแล้วครับ สวัสดีครับ ไป